เอ๊ะคุณแม่ค้าปกติผมเห็นเขาใช้เตาถ่านกันแบบทำไมร้านเราใช้เป็นเตาอินฟราเรดครับผม
เพราะว่าเตาถ่านนะ
คุณพ่อค้าเดี๋ยวรบกวนหน่อยว่าทางร้านใช้ถุงเบอร์อะไรบ้างครับผม
ครับผม ก็จะมีอยู่ขนาด4ไซส์นะครับผมมี6
คุณพ่อค้าไม้แหลมมีใช้กี่เบอร์ครับผม
ไม้แหลมนี่จะใช้อยู่2เบอร์นะครับผมใช้เบอร์6กับเบอร์
แก๊สถังหนึ่งใช้นานไหมคุณแม่ค้า สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม และขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านไก่ย่างหมูย่างครับผม ตลาดนัด วัดสหกรณ์วันศุกร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ทางร้านมีบริการคนละครึ่งด้วยครับผม แล้วก็มีแอลกอฮอล์ฉีดล้างมือกันอย่างดีกันเลยทีเดียวครับผม สวัสดีคุณพ่อค้าด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่ค้าด้วยครับผมสวัสดีครับกำลังย่างเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
5 บาท5 บาทเลยจ้าหมูไก่หัวใจ5 บาทตับ10 บาทจ้า
โอ้นี่กำลังย่างกันเลย โอ้ วันนี้ลงอะไรบ้างกันเนี่ยคุณแม่ค้า
มีหมูค่ะ
ครับ
หมูปิ้งนมสดแล้วก็มีไก่
อันนี้จะเป็นหมูครับแล้วก็ตับแล้วก็ไก่ครับผม
โอเค ทุกอย่าง
ไก่หมักเองค่ะ
ขายยังไงนะครับ คุณแม่ค้า
มีไก่
มีไก่ครับไก่กับตับนี่ไก่กับหมูไม้ละ5นะครับผมมีตับอย่างเดียว10 บาท
อ๋อ มีตับอย่างเดียวนะข้าวเหนียวก็ 5 บาทนะโอเคเลย
ข้าวเหนียวก็5 บาทจ้า 5 บาทค่ะมีตับอย่างเดียว10 บาทค่ะ
ครับผม
นี่มีหมูปิ้ง
นี่ครับผมข้าวเหนียวห่อใหญ่ๆกันเลยทีเดียว5 บาทใช่ไหม
ครับผม5 บาทครับ
โอเคเลยครับผม
หมูไก่หัวใจข้าวเหนียวที่5 บาทครับผม
ตัวนี้เป็นแหนมนะ แหนมหรือหมูเนี่ย
อันนี้จะเป็นหมูครับ
หัวหมูนะแหมตาลาย
หมูน้ำสดครับผม
ตัวนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ค้า
อันนี้จะเป็นหัวใจนะครับแล้วก็มีเนื้อไก่ครับ
อ่าฮะ
เป็นเนื้อไก่ครับ
ตัวนี้ เนื้อไก่นะโอเค
ครับผมเนื้อไก่แล้วก็มาเป็นตับครับผม
นี่ตับนะ โอ้ย่างเสร็จแล้วน่ารับประทานกันเลยทีเดียวครับผม ทุกอย่าง5 บาทครับผม ยกเว้นตับครับผม10 บาท ตรงนี้ก็ย่างกันเรื่อยๆเลยครับผม อันนี้ต้องตบให้มันแบนก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะให้ดูสวยให้มันดูง่ายๆ
ให้เข้าทรงนะ
ใช่มันมาแบบ หนาเกินมาหนาเกินแล้วจะสุกยาก
อ๋อครับผม ครับผม นี่ใช้เวลานานไหมคุณแม่ค้า
ไม่นานค่ะประมาณ10 นาทีค่ะ
ประมาณ10 นาทีนะ โอเคเลย
ค่ะ เนื้อไก่ก็จะนานนิดนึงเพราะมันหนา
ครับผม
มันเป็นเนื้อติดหนัง
อ๋อ
แต่ถ้าหมูนี่ก็จะเร็วฝ่า
โอเคเลย แล้วผมเห็นมีน้ำอยู่ใต้เตาด้วยนี่ใส่ไปเพื่ออะไรครับผม
ใส่ตัวเอง
กันไหม้ครับผม
อ๋อ กันไหม้นะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะเตามันจะแห้ง
ถ้าไม่ใส่นี่เดี๋ยวเตามันจะไหม้แล้วทำให้ไก่มันย่างแล้วมันจะไม่สวย
อ๋อ เป็นเคล็ดลับเลยทีเดียวครับผม เตาแพงไหมเนี่ยคุณแม่ค้าใหญ่
4,500ค่ะชุดนี้
4,500นะโอเคเลยแล้วใช้ถังแก๊สเป็นกิโลครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ประมาณ
15 โลครับผม
15 โล
โอ้15 โลนะ เอ๊ะคุณแม่ค้าปกติผมเห็นเขาใช้เตาถ่านกันแบบทำไมร้านเราใช้เป็นเตาอินฟราเรดครับผม
เพราะว่าเตาถ่านเนี่ยมันมีควัน
อ่าฮะ
เวลาเราย่างไก่ไม่ว่าจะย่างอะไรก็แล้วแต่มันมีควันแล้วมันเป็นตลาดนัดเนี่ยมันจะไปรบกวนคนอื่นเขา
ครับผม
มันจะไปโดนเสื้อผ้าเขาจะไปโดนลูกค้าโดนพ่อค้าด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ แล้ว
มันก็ทำให้มีปัญหาค่ะ
ผลลัพธ์เนี่ยหมายว่าความหอมความอร่อยเหมือนเดิมไหมครับ
ก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อเหมือนเดิมนะ โอเคเลยอันนี้ก็เป็นระหว่างความแตกต่างนะครับเพื่อนๆแล้วแต่สะดวกแล้วกันครับผม
จ้ะ ใช่ใช่
วันนี้ลงสักกี่ไม้ครับเนี่ยคุณแม่ค้า
วันนี้ลุงอยู่ที่120 120 220ประมาณ500
ประมาณ500ไม้นะครับ
ค่ะ500
สุดยอดเลยทีเดียว แล้วขายตลาดนัดวัดสากรวันศุกร์นี่ตั้งแต่กี่โมงครับผม
ตั้งแต่ค่ะควรจะเดินก็ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ
อ๋อ
4 โมงเย็นยันถึงประมาณ 6 โมงครึ่ง
เริ่มขายก็ประมาณนี้ครับประมาณ บ่ายสองบ่ายสาม
อืม โอเคแล้ว วันอื่นขายไหมฮะตลาดนัดนี้
ขายค่ะขายทุกนัดค่ะ
ก็มีวันจันทร์ครับ
วันจันทร์
วันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ครับ
วันจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะฮะวันจันทร์ขายกี่โมงครับ
ครับผม วันจันทร์ก็เริ่มขายตั้งแต่บ่ายสองครึ่งนะครับไปจนถึง2
ครับ
ทุ่มนะครับ
อ๋อแล้วอีกวันหนึ่งครับผม
ครับผม ส่วนวันพุธก็ตั้งแต่ ตี 5:30จนถึง2 โมงถึง3 โมงเช้า
อ๋อเป็นนัดเช้านะ
ใช่ค่ะมีนัดเช้าค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ
ไฟที่เราใช้นี่ใช้ไฟประมาณไหนฮะแรงกลางหรือว่าเบาครับผม
กลางๆค่ะ
กลางๆนะครับ
กลางๆค่ะ
หัวกับก้อยไม่เอานะฮะเอากลางๆ
จ้ะ ค่ะกลางๆเอากลางๆหัวก้อยไม่เอาค่ะ
ครับผม ครับผม
5 บาท5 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 บาทเลยครับผมไก่หัวใจ5 บาทครับ
คุณพ่อค้าเดี๋ยวรบกวนหน่อยว่าทางร้านใช้ถุงเบอร์อะไรบ้างครับผม
ครับผม โอ้ก็จะมีอยู่ขนาด4ไซส์นะครับผมมี6 คูณ 14นะครับผม
อ๋อแพ็คเท่าไหร่ครับเนี่ย30
ใช้
บาทนะ
ครับผม30ครับทุกอย่างเลยครับ30ราคาเดียวกันหมดนะครับ
อืมราคาเดียวกันหมดเลยนะแล้วก็มีเบอร์อะไรครับผม
ครับผม แล้วก็มีเบอร์6 คูณ 11นะครับ
เป็นหูหิ้วนะ
เป็นหูหิ้วครับผม
โอเคแล้วก็เป็นถุงร้อน
แล้วเป็นถุงร้อนมี5 คูณ 8นะครับผม
5คูณ 8ครับผม
ครับผมแล้วก็4 ครึ่งคูณ 7นะครับ
4 ครึ่งคูณ 7นะ
6 คูณ 9 6 คูณ 9อ่ะ
ครับผมมีอีกไซส์หนึ่งนะครับก็มี6
แล้วก็อะไรครับผม
คูณ 9
อ๋อ6คูณ9นะอันนี้เอาไว้ใส่แล้วแต่จำนวนใช่ไหมฮะ
ไซส์ใหญ่ ใช่ครับผมแล้วแต่จำนวนครับผม
โอเค คุณพ่อค้าไม้แหลมมีใช้กี่เบอร์ครับผม
ไม้แหลมนี่จะใช้อยู่2เบอร์นะครับผมใช้เบอร์6กับเบอร์7นะครับ
โอเค ตัวนี้เป็นเบอร์6นะ
ครับผมตัวนี้จะเป็นเบอร์6ครับ
อ่าฮะ
มีตับอย่างเดียวครับที่ต้องใช้เบอร์7ครับ
อ๋อเพราะไม้ใหญ่นะ
ไม้มันใหญ่
ราคายังไงคุณลูกค้า
ครับผม ราคานี่จะถ้าเป็นไม้6กับไม้7นี่ราคาเดียวกันนะครับผมห่อละ35 บาท
35 บาทนะโอเคขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ย่างกันเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามาจะไม่ทันนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ทางร้านมีบริการขายส่งไหมฮะ
มีค่ะ
อ๋อมีใช่ไหมฮะ
ถ้าใครสนใจนะคะ
096 ครับ 7723429 ครับผม
อือฮึขออีกทีขออีกที
096
ครับผม
7723429 ครับ
ว้าวโอเคขอบคุณครับ
5 บาท 5 บาทจ้าหมูไก่หัวใจ5 บาทตับ10 บาทจ้า
20 บาทจ้ะ
ไก่20 บาท ข้าวเหนียวได้ไหมครับ
ไม่จ้ะ
ครับผมข้าวสาม 7 3 40 บาทครับ ครับ 5 บาท 5 บาทเลยครับหมูไก่หัวใจครับข้าวเหนียว5 บาทครับ
โอ้นี่ขึ้นกันไม่หยุดกันเลยทีเดียวครับผม แก๊สถังหนึ่งใช้นานไหมคุณแม่ค้า
ขายอยู่ที่ประมาณ10 วันนะคะ
10 วันนะโอเค
ใช่ค่ะถังใหญ่
แล้วแต่ยอดนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม
แต่ว่าจะจุดตายเลยประมาณ10 วัน
จุดตายเลยนะโอเค
ไม่เกินจากนี้
ตอนนี้เปลี่ยนถังเท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
330ค่ะ
330 บาทนะโอเคเลย
ค่ะ
โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับผม เคยนับไหมเตาหนึ่งใส่ได้ประมาณสักกี่ไม้ครับเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียวเลย
อ๋อไม่เคยนะ น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย
ต่อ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 กันเลยค่ะ
เตายาวเลยครับผม
เตายาวค่ะเราต้องใช้เตายาวสั้นแล้วมันไม่ทัน
ไม่ทันนะครับ
ประมาณ 15 ถึง
มันจะคุ้มกว่า
18 ไม้ได้
ประมาณ15 ถึง 18นะ
ซีกเดียวก็16 ไม้แล้ว
อ๋อซิกเดียวก็16แล้วนะโอ้30กว่าไม้นะตีได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ชุดหนึ่งนะคะถ้าเป็นหมู
ตี 30ไม้ขึ้นแล้วกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นหมู
เพื่อ เพื่อนๆไปดูเตาจะได้กะถูก <laughs> ครับผม
ถูกค่ะเตาเนี้ยค่ะคุ้มแล้วค่ะคุ้มแล้ว
ใช่ โอเคเดี๋ยวไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ค้าด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อค้าด้วยครับผม
ค่ะ ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
อะไรดีจ้าหนู5 บาท5 บาท10 บาทมีจ้า หมูไก่หัวใจข้าวเหนียว5 บาทตับ10 บาทกันเลย ไม้ใหญ่ๆกันเลยจ้า
50 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ มาชุดหนึ่งมาทีหลายไม้เลยครับผม
ขอบคุณครับ
ทำไมต้อง5 โหลเนี่ย
ข้าวเหนียวเป็นจ๊ะ
เลือกเลยจ้า5 บาท5 บาทกันเลยแล้ว เออวันนี้เรายังไม่ได้ตัก
40 บาทจ้า
ผมยาวสวย
ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยครับร้านหมูย่างตับย่างไก่ย่างครับผมตลาดนัดวัดสหกรณ์ วันศุกร์ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม